ประเภทของการวิจัย หลาย ๆ ท่านคงสงสัยใช่ไหมคะ ว่าแท้จริงแล้วการวิจัยมีกี่ประเภทกันแน่ ซึ่งการจำแนกประเภทของสิ่งต่างๆ เราสามารถจำแนกได้หลายแบบ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนก เช่นเดียวกันกับการวิจัย เราก็มีเกณฑ์ในการจำแนกการวิจัยที่หลายวิธี เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ว่าการวิจัยสามารถจำแนกได้กี่ประเภทกันนะคะ หากจะใช้เกณฑ์ในการแบ่งประเภทของการวิจัย โดยใช้เกณฑ์ตามประโยชน์ที่ได้รับจากการวิจัย เราสามารถแบ่งได้เป็น 3 ประเภทดังนี้ค่ะ การแบ่งประเภทการวิจัยลักษณะที่ 1 คือแบ่งตามประโยชน์ที่ได้รับจากการวิจัย สามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ประเภทดังนี้คือ 1. การวิจัยบริสุทธิ์ หรือ Pure Research หรืออาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าการวิจัยพื้นฐาน หรือ Basic Research การวิจัยประเภทนี้มุ่งแสวงหาความรู้ความจริงที่เป็นกฎ เป็นสูตร เป็นทฤษฎี เพื่อเป็นพื้นฐานในการวิจัยหรือพัฒนาความรู้ในเรื่องอื่น ๆ อีกต่อไป 2. การวิจัยประยุกต์ หรือ Applied Research เป็นการวิจัยที่มุ่งนำผลการวิจัยที่เป็นข้อค้นพบ จากการวิจัยบริสุทธิ์ ไปทดลองใช้ในการแก้ปัญหา หรือพัฒนาความรู้ต่างๆ ซึ่งผลที่ได้จะเกิดประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติเป็นอย่างยิ่ง เช่น การวิจัยทางการแพทย์ การวิจัยทางวิทยาศาสตร์หรือเทคโนโลยี ทางด้านการศึกษาก็ได้แก่ การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ในลักษณะต่างๆ 3. การวิจัยเชิงปฏิบัติการ หรือ Action Research ซึ่งเป็นการวิจัยประยุกต์ในลักษณะที่มุ่งแก้ปัญหา เฉพาะหน้า เฉพาะเรื่อง เฉพาะสถานการณ์ ซึ่งการวิจัยประเภทนี้จะมีขอบเขตจำกัด เฉพาะในกลุ่มเป้าหมายหรือสถานการณ์นั้นๆ อาจจะมีข้อจำกัดในการนำไปใช้ในสถานการณ์อื่น ๆ ค่ะ
การแบ่งการวิจัยตามลักษณะของข้อมูล จะแบ่งได้ 2 ประเภทคือ ประเภทแรก การวิจัยเชิงปริมาณ หรือ quantitative research เป็นการวิจัยที่มุ่งเน้นเพื่อให้ได้ข้อมูล ซึ่งมีลักษณะของตัวเลข และต้องใช้วิธีการทางสถิติในการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นหลัก เพื่อลงข้อสรุปผล และเป็นการใช้สถิติเชิงอนุมาน หรือที่เรียกว่า inferential statistics ประเภทที่ 2 การวิจัยเชิงคุณภาพ หรือ qualitative research เป็นการวิจัยที่เน้นการศึกษาปรากฏการณ์ที่มีความเฉพาะ ศึกษากับกลุ่มเป้าหมายขนาดเล็ก ข้อมูลส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ หรือเชิงคุณลักษณะ ที่ไม่สามารถจัดกระทำด้วยการใช้ข้อมูลเชิงปริมาณได้ การเก็บข้อมูลจะกระทำได้หลายวิธีเช่น การสัมภาษณ์ การสังเกตเหตุการณ์ หรือพฤติกรรม การจดบันทึกจากร่องรอยหลักฐาน การวิเคราะห์ข้อมูลส่วนใหญ่จะใช้การวิพากษ์วิจารณ์ แสดงความคิดเห็น แล้วสรุปอธิบาย หรือบรรยายด้วยถ้อยคำ อาจใช้สถิติบ้าง แต่เป็นขั้นพื้นฐาน เช่น การหาความถี่หรือร้อยละเป็นต้น การแบ่งการวิจัยตามการควบคุมตัวแปร แบ่งเป็น 3 ประเภทคือ 1. การวิจัยเชิงทดลอง หรือ experimental research เป็นการวิจัยเชิงทดลองแท้ เป็นการวิจัยเพื่อพิสูจน์ความสัมพันธ์เชิงสาเหตุ โดยมีจัดสถานการณ์ทดลอง และควบคุมตัวแปรต่างๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องอย่างเข้มงวด ด้วยวิธีการสุ่มตัวอย่างทุกขั้นตอน แล้ววัดผลตัวแปรตามออกมา 2. การวิจัยกึ่งทดลอง หรือ Quasi Experimental Research เป็นการวิจัยที่คล้ายการวิจัยเชิงทดลองแท้ แต่สามารถควบคุมตัวแปรที่ไม่ต้องการศึกษาได้เพียงบางตัว เนื่องจากมีข้อจำกัดที่ไม่สามารถสุ่มกลุ่มตัวอย่างให้เท่ากันได้ 3. การวิจัยเชิงธรรมชาติ หรือ Naturalistic Research เป็นการวิจัยที่ค้นหาความจริงของสภาพการที่ใช้การสังเกตการเป็นสำคัญ และสรุปผลโดยอาศัยการวิเคราะห์ข้อมูล สังเคราะห์ อนุมาน และอุปมานจากข้อมูลที่ได้ค่ะ การแบ่งการวิจัยตามช่วงเวลา แบ่งได้ดังนี้ค่ะ 1. การวิจัยเชิงประวัติศาสตร์ หรือที่เรียกว่า historical research เป็นการวิจัยที่ศึกษาหาข้อเท็จจริง หรือความสัมพันธ์ของข้อเท็จจริงที่เป็นเรื่องราวในอดีต ใช้คำถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตคืออะไร เป็นมาอย่างไร ทั้งนี้เพื่อใช้ความรู้ที่ได้มาจากอดีต อธิบายเหตุการณ์ในปัจจุบัน หรือทำนายเหตุการณ์ในอนาคต 2. การวิจัยเชิงพรรณนา หรือ descriptive research เป็นการศึกษาเพื่อบรรยาย หรืออธิบายปรากฏการณ์ ภาวะการที่ปัจจุบัน ใช้คำถามว่าเหตุการณ์ที่ปรากฏขึ้นนั้นคืออะไร เป็นอย่างไรในปัจจุบัน เช่น การสำรวจปัญหาการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญของคุณครู 3. การวิจัยเชิงทดลอง หรือ experimental research เป็นการวิจัยเพื่อค้นหาความรู้ความจริงที่ใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์ผลของตัวแปรที่ศึกษา มีการทดลองและควบคุมตัวแปรต่างๆ เช่น การเปรียบเทียบวิธีการสอน2วิธี ว่าสามารถเสริมสร้างคุณธรรมในนักเรียนได้แตกต่างกันหรือไม่เพียงใดเป็นต้นค่ะ